เราก็จะมาสาธิตการทำงานของเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติแบบตั้งเวลา โดยเครื่องปั๊มน้ำจะสูบน้ำมาที่สปริงเกอร์ในโดมขนาดเล็ก เราจะติดตั้งสปริงเกอร์ไว้ด้านบน เพื่อให้น้ำกระจายได้ทั่วโดม สามารถทำได้ในหลาย ๆ โดม ซึ่งมีหลักการการทำงานง่าย ๆ ดังนี้เลยครับ อุปกรณ์หนึ่งที่ต้องมีบอร์ด KidBright ครับผม วิธีใช้ง่าย ๆ เลยครับ เขียนโค้ดตามนี้ พอเขียนเสร็จแล้วเราอยากตั้งเวลาให้บอร์ด KidBright ทำงานเมื่อไหร่ ก็มาตั้งตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวขอตั้งเป็น เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ แล้วเราลองมาดูว่าปั๊มน้ำจะทำงานหรือเปล่า เมื่อถึงเวลานะครับจะมีเสียงดนตรีขึ้นนะครับ แล้วปั๊มน้ำก็จะทำงาน สูบน้ำไปที่โดมนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราหน่วงเวลาไว้ หกสิบ วินาทีนะครับ ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ เนื่องจากเครื่องปั๊มน้ำของเรานะครับ เป็นแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กระแสสลับ ซึ่งบอร์ด KidBright ป้อนกระแสมาให้ได้แค่ ห้า โวลต์เท่านั้น กระแสตรง เราจะต้องมีไฟเลี้ยงเพิ่มเติมให้กับปั๊มน้ำขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์กระแสสลับ หลักการทำงานมีดังนี้เลยครับ เมื่อบอร์ด KidBright ได้รับสัญญาณว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เราตั้งเอาไว้แล้ว KidBright ก็จะปล่อยให้ไฟไหลผ่าน ยู เอส บี ที่เรากำหนดให้มันเปิดมานะครับ ไฟฟ้าก็จะไหลผ่านขดลวดของตัวรีเลย์ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กดึงดูดครับ ดึงดูดตัวสวิตช์ของตัวรีเลย์อีกฝั่งหนึ่ง ให้กลายเป็นวงจรปิดนะครับ ทำให้ไฟฟ้ากระแสสลับตรงนี้นะครับ ไหลเข้าไปในเครื่องปั๊มน้ำที่จะสูบน้ำเข้าไปในโดมของเราได้ครับ เมื่อถึงเวลา หกสิบ วินาทีต่อมานะครับ ปั๊มน้ำก็จะปิดใช่ไหมครับ หลักการก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็แค่สวิตช์ตรงนี้ก็จะ KidBright ก็จะไม่จ่ายไฟให้แล้วนะครับ ไฟฟ้าตรงนี้ก็จะหยุดไหล ซึ่ง การหยุดไหลแบบนี้นะครับทำให้สนามแม่เหล็กตรงนี้ค่อยๆอ่อนลงไปทำให้สวิตช์ตรงนี้เปิดครับ จะไม่มีไฟฟ้าไหลผ่านตัวรีเลย์นะครับ จะทำให้ปั๊มน้ำของเราหยุดสูบน้ำไปให้โดมเลยครับ นี่ก็เป็นหลักการง่ายๆ ของการใช้ปั๊มน้ำอัตโนมัติแบบตั้งเวลานะครับ